นค่ะ เพราะฉะนั้นขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับนิยมยีนหน่อยแล้ว ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ เอาล่ะนะคะเชื่อว่าตอนนี้นะคะหลายๆท่านค่ะ ก็คงอยากจะพบกับคุณ Boss Chaikamon แล้วใช่ไหมจ๊ะ อยากจะไปพบกับคุณบอสหรือยังเอ่ย ขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว ดีสุดยอดมากๆนะนี่ให้ซ้อมก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ จะได้พบกับน้อง Boss Chaikamon นะคะ แต่ว่าตอนนี้ต้องแจ้งนิดนึงค่ะว่าในงานของเรานะคะจะพาทุกคนมาพบกับไอเทมยีนสุดเท่นะคะ by นิยมยีนค่ะ ซึ่งวันนี้นอกเหนือจากที่จะได้นะคะจะเจอกับน้องบอสแล้วนะคะ ก็จะได้ให้น้องบอสค่ะได้มาแชร์ไอเดียนะคะกับการแต่งตัวว่าสไตล์ไหนเป็นสไตล์ที่น้องบอสชอบนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนอดใจรออย่าเพิ่งไปไหน โอ้โหดิฉันเพิ่งเห็น ขอเสียงแฟนคลับชั้น2หน่อยได้ไหมคะ Oh my gosh ชั้น 3 อย่ายอมนะ แฟนคลับชั้น 3 ขอเสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหมคะ นี่ ไม่แพ้กันเลย เอาล่ะ ตอนนี้นะ
ได้ช่วยกันร้องนะครับผมวันนี้เตรียมเพลงที่เพื่อนร้องมานะฮะ ที่อยากขึ้นฉันเลยเธอดูเหมือนไม่สนใจ ที่เธอชวนฉันมองที่ตรงนั้น จะจำมันได้ไงมันไม่มีอะไรสำคัญก็ภาพของเธอต่อหน้าฉันเอง และที่ฉันไม่อยากพลาดอะไรสักวินาที ที่เธอได้มองเธออย่างนี้ เชื่อได้ใช่ไหมถ้าหากมองตรงที่เธอชี้เธอจะไม่ไปไหน ยังไงมา มองไปบนท้องฟ้า มองกลับมาไม่เจอเธอ ก็คงต้องเดือดร้อนวุ่นวายใจ เธอคือโลกทั้งใบของฉันเธอรู้ไหม เธอหายไปก็คงแย่เลย วู้ โหวันนี้ เป็นครั้งแรกที่ร้องเพลงนี้เลยนะ จะเก็บทุกเรื่องราวทุกรอยยิ้มที่ให้กัน กันเมื่อไร I miss you ขอบคุณที่เข้ามาทำให้ ฉันได้รู้จากนี้ฉันจะอยู่เพื่อเธอ เพราะฉันไม่อยากพลาดอะไรสักวินาที ที่จะได้มองเธออย่างนี้ เชื่อได้ใช่ไหมเธอหากมองตรงที่เธอชี้เธอจะไม่ไปไหน ถ้าเกิดมองไปบนท้องฟ้า มองกลับมาไม่เจอเธอ ก็คงต้องเดือดร้อนวุ่นวายใจ เธอคือโลกทั้งใบของฉันเธอรู้ไหม เธอหายไปก็คงแย่เลย มองไปบนท้องฟ้า มองกลับมาไม่เจอเธอ ก็คงต้องเดือดร้อนวุ่นวายใจ เธอคือโลกทั้งใบของฉันเธอรู้ไหม เธอหายไปก็คงแย่เธอหายไปก็คงแย่เธอหายไปก็คงแย่เลย ปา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  ว้าว ว้าว ชาดีดาชา ชาดีดาชา ชาดีดาชา
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณ Boss Chaikamon ได้อย่างเดียวใช่ไหม โอเคนะคะเดี๋ยวให้พิธีกรดูก่อนได้ไหมว่าเป็นอะไร เออ <laughs> โอเคพิธีกรเห็นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ให้น้องบอสนะคะได้ทายว่าทีมแรกของเราวาดเป็นรูปอะไรค่ะ
ลักษณะเนี่ยมีแขนสองข้าง น่าจะเป็นเสื้อครับผม
เสื้อ
ใช่ครับ
เสื้ออะไรอ่ะนั่นนั่นนั่นพี่เทมจ้า <laughs> พี่เทมจ้า
ลักษณะเสื้อที่มีกระดุม และมีรอยยับที่แขน
โอ้ my god มีรอยยับด้วย
วันนี้เรา จากสันนิษฐานผมวันนี้เรามางานนิยมยีนเนี่ย ก็ต้องเป็นเสื้อยีนหรือเปล่าครับ
เสื้อยีน มีอะไรก่อนหน้านี้
อีกนิดนึง อีกนิดนึงด้วยเหรอ
มีคำว่าอะไร
เสื้อยีน
มีคำว่าอะไรอีก
มันสวยครับ
<laughs> ใช่ใช่มันสวย เป็นเสื้ออะไรคะ
เสื้อแจ็คเก็ตเหรอ
เสื้อแจ็คเก็ตยีน
แขนจ้ำแขนอะไรอ่ะ แขนเป็นฟอ
แค่ เอาสิ เอาสิ แต่เมื่อกี้ ถือว่าถูกแล้วนะคะ เสื้อแจ็คเก็ต
แขนยาว
ติดแฮชแท็กให้หน่อยนะ โอเคค่ะ3คนนะคะที่อยู่บนเวทีแห่งนี้ เดี๋ยวจะให้ท่านแรกนะคะ แนะนำตัวเลยบอกชื่อเล่นเลยค่ะ
ครับผม
แล้วก็ น้องบอสพร้อมไหมคะ หันหน้ามาแล้วเรียบร้อย
พร้อมนะครับ
โอเคค่ะ
อังอังไอ เอ๊ะไม่ได้จะต้อง
แล้วอะไรต่อ
โอ้ยไม่ได้จะให้แพ้ซะหน่อยเอ้
เอ้ ยไม่ไหวแล้วนะคะ
ย ครับผม
โอเคคำตอบของเราหรือเปล่าแมวหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
จะถูกทุกอันเลยเหรอโอ้โหทีมนี้ อ่ะ
จิงโจ้ อ๋อเอาอะไรดีอ่ะ
ให้น้องบอลเลือกคำตอบสุดท้ายห้ามใบ้แล้วนะคะหันหน้ามาทางนี้ค่ะ
หนู หนูครับ
หนูนะคะเป็นคำตอบสุดท้ายนะ
เอ้าแมวเหรอ
เอาอะไรดี โชว์อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
คนสำคัญของ
เฮ้ย
อ๋อผมรู้แล้ว หนูครับผม
หนูนะคะ
หนูโนอึนครับ
หนู แบบนี้ก็ไม่ไหวอ่ะ เขินไม่ไหวอ่ะ และหนูโนอึนน่ะเป็นคำตอบสุดท้ายที่ถูกต้องที่สุดค่ะ
ใช่ เจ้าหนู เฮ้ยทำไม โอ้
แต่
แหม
ว่า
ยิง
น้องบอลค่ะตอนนี้คะแนนเท่ากัน
ครับผม คะแนนเท่ากัน
เพราะฉะนั้นเราจะเล่นเกมที่ยากมากเลย
ครับผม
ส่งตัวแทนมาอย่างยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบค่ะ
เฮ้ย
ที่เล่นมาเมื่อสักครู่นี้ทีมของพี่ทิพย์พี่วีส่งใครมาดีพี่ทิพย์มาไหม
เป่ายิงฉุบไหม
สามคนเลยเหรอคะยิงชุบ เพราะฉะนั้นค่ะ เสียไปได้กระชา อย่าเพิ่งลงไปโอเคนะคะทีมบีมาค่ะ รู้จักเพลงนี้ไหมคะ ไป แมนหุ่นปาดาลาโกไอโอมาดแมนหุ่นปาดาลาโก เต้นค่ะเนี่ยดูตัวอย่างของเราใช่อย่างนี้เลยนี่ไงนี่ไง ไปผมหน่อย ฉันเขิน
เต้นเป็นไหมเต้นเป็นไหมเต้นได้ไหม
สุดยอด เมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้แค่ซ้อม
จำไม่ได้ เมื่อกี้ซ้อม
เดี๋ยวเราจะอีกรอบหนึ่งอีกนิดนึง
อุ้ย
สามท่าน
มาเต้นด้วยกัน
มาสี่คนเลยเราห้าคนเลยเรา
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะขยี้เอง
เอาเลยเอาจัดการเลย
เดี๋ยวผมจะขยี้เอง เอวเลย จะดีเหรอครับ โอ้ มันจะไม่ดีนะครับเมื่อวานผมไปเขาเรียกอะไรตั้งบูธมาแล้วเอวไม่ค่อยเอววันนี้เอวไม่วันนี้เอวแข็งไปนิดนึง
อ๋อไม่อยากจะเชื่อเลย
อะไรนะเอวหวานเฮ้ยเธอลองชิมเหรอ เธอเคยลองชิมเหรอเอวหวานนะรู้ได้ไงอ่ะ อ๋อเดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้ตอนนี้แหละว่าหวานหรือไม่หวานดนตรีมา
โอเคครับผม
ไป โห ไม่อยากจะเชื่อเลย ถ้าแต่ละคนไปแบบ โอ้
เจ๊เฮ้เฮ้เฮ้
โทษนะคะ
โอ้
พี่จิ๊บคะ
โอ้
จบแล้ว สุดยอดขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สุดยอด สุดยอด สุดยอดขอบคุณมากค่ะ
เออคลายเส้นสักหน่อยคลายเส้นสักหน่อย ยังไงคะ
สะกด เหมือนคำว่ารักหรือเปล่า
โอ้
เฮ้ย หุย เจ้าชู้ เธอ
โดนเลยนะเธอ
เขาไม่ได้เจ้าชู้หรอกครับ
โอ๊ย ให้อ้อนแฟนคลับหน่อยยังไหวอยู่หรือเปล่าเบเบ้ เออ
ยังไหวอยู่ไหมครั
เออ
บ อะไรนะ เราได้หลายชั่วโมงเลย
โอ้โห
เธอพูดจริงเปล่า เดี๋ยววันนี้เราอยู่ขอนแก่นเลยนะ โอเคด้วย ครับผม
โอ้โหสุดยอดมากเดี๋ยวเกมสุดท้ายอันนี้แบบรับรองว่าได้ฟินแน่นอนเลยค่ะ
ครับผม
หมายถึงแฟนคลับอะได้ฟินแน่นอน
แฟนคลับได้ฟินแน่นอน
เพราะเกมนี้จะเป็นเกมจ้องตาค่ะ
จ้องตา
คือแบบแค่ได้ยินชื่อเกมก็เขินแล้วเอาล่ะนะคะสำหรับผู้โชคดีของเรา
ครับผม นะ ไม่จริงเหรอ เอาเธอเป็นหมัมมี่เหรอหรือเธอเป็นแฟน เธอเป็นโพไหนเธอเป็นโพไหนหมัมมี่เหรอฮะ ฮัลโหลโนอึน
มาอีกแล้วเหรอคะ
โอเคเราเล่นเกมกันดีกว่าเนาะ
โอเค เนี่ยมามีสู้ Oh my god ใครจะหลับก่อนกันใครจะหลับก่อนกระพริบแล้วหนึ่งครั้งค่ะ
ขอพูดคำว่ารักได้ไหม รักนะครับ หม่ำหมี
เสียงกรี๊ดมีแค่นี้เหรอ
ไม่เหรอ แฟนเหรอ อุ๊ย ที่รักครับ ตัวเองครับ
ช่วยด้วยฉันทำตัวไม่ถูก
หนูครับ รักนะครับผมก็จริงๆก็รักผมก็ฝากนิยมยีนด้วยนะครับ
นี่ โอ้โห ขอเสียงปรบมือหน่อย เติมลิปให้เรียบร้อย ซับหน้าเติมลิปให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวสักครู่นึงค่ะเดี๋ยวขึ้นมาถ่ายภาพกันแน่นอนค่ะอย่างที่บอกนะคะว่า
เหนื่อยกันไหมครับ จริงเหรอ กินข้าวยัง กินข้าวเช้าไปแล้วแต่ข้าวเที่ยงกินไม่ทัน ยัง ไปกิน ให้ไปกินด้วยกันเหรอ มันจะดีเหรอครับผมกินเยอะนะ ไม่เป็นไรเหรอ เลี้ยงฮะวัดเลี้ยง โอ้โห หุยอยากกินทุเรียนอ่ะอันนี้หน้าร้อนยังนะ ฮัลโหล ยัง น่ารัก น่าเอ็นดูน่าทนุถนอม หมายถึงไทเกอร์ครับผม นี่อ่ะ ผมจะไม่โทรหาฮัลโหลอย่างนี้หรอกนะ เรา อ๋อโอ้ยผมไม่กล้าสู้หรอก ช่วงนี้ <laughs> อะไรนะ อะไรนะครับ อนุญาตยังจริงๆอ่ะคือรูปอ่ะถามว่ามันเยอะไหมมันเยอะแต่บางรูปคือแบบ เป็น มันเป็นแบบ insight แบบ insight จริงๆอะไรเงี้ยบางทีผมว่าแอบถ่ายรูปเขาตอนเขาเผลออะไรเงี้ยแล้วแบบ แล้วเขาไม่แล้วเราแบบคือเราอยู่กับเขามาประมาณ2 ปีแล้วใช่ไหมครับเราก็แบบรู้จักเขาว่าแบบอะไรที่แบบพอเขาแบบรู้สึกว่าไม่ self อะไรเงี้ยก็ไม่อยากแบบไป ทำให้เขาไม่มั่นใจไงทุกคนก็เข้าใจอยู่ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวพูดผิดพูดถูกนอนน้อย บางทีเรา ไม่เชื่อมาลองคบกันดูไหมล่ะ จริงไม่ได้โกหก ไม่เชื่อก็ลองคบกับเราดูสิ ได้ปะล่ะเฮ้ยเธออย่าเล่นนะ นี่ถ้าเราไม่ติดว่าเราจะต้องทำงานต่อนะ เรากล้ามากเลยนะเราพูดเลยเธอกล้ากับเราหรือเปล่า อะไรนะครับอ๋อ ผมคุยกับหัวไหล่ผม ครับผมโอ้ยได้เลยครับผม ได้เลยครับผม อะไรนะครับ แม่มีแฟนแม่ไม่มีแฟนครับแม่ครับมีแฟนได้ไหมครับ แม่มีแฟนได้ไหม แฟนครับมีแม่ได้ไหมครับ อะไรนะ อะไรนะไลน์เหรอ ไม่ไลน์เท่าไหร่หรอกโอ้ยตัวก็แค่เนี้ยจะไปไลน์กับใคร ซื้อใช่ไหม เจี๊ยบหน่อยเหรอ ไม่เจอกันนาน คิดถึงจะคิดถึงมากๆเลยครับ อะไรนะครับ คิดถึงทุกวันเลยใช่ไหม ช่วงนี้ก็เตรียมตัวครับ เตรียมตัวอะไรนะฮะ เวลาเราคิดถึงหรอจริงๆทำยังไง อยากมาหาบ่อยๆอยากเจอบ่อยๆอยากแบบมาแบบ ตามงานอะไรอย่างนี้บ่อยๆนะครับผมในฝั่งโซเชียลอะไรเงี้ย ก็จริงๆอยากกลับไปไลฟ์ บ่อยๆเหมือนกันแต่ว่าเวลาที่แบบเรากลับบ้านอะไรเงี้ยก็แบบมันมีหลายเรื่องเนาะไหนจะเรื่องน้ำพริกอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เรื่อง ครอบครัวเรื่องเรียนอะไรอย่างงี้นะเรื่องลูกแก้วอะไรเงี้ยผมก็ส่งน้องเรียนพิเศษ ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากให้น้องแบบเล่นโทรศัพท์ ไปส่งเรียนศิลปะเรียน เปียโนอะไรอย่างเงี้ย น้องชอบอะไร จริงเหรอ
บอสเลี้ยงลูกแก้วเหมือนลูกจริง
มาไหม
อะไรนะ บอสเลี้ยงลูกแก้วเหมือนลูกจริง เออเขาเลี้ยงเหมือนลูก
มาเรียนกับเราเปล่า
ไม่ได้เลี้ยงเป็นน้องนะ ไม่ได้เลี้ยงเป็นน้อง
ไม่ผมเล่นเปียโนไม่เป็น ไม่ เราจะไม่เล่นเปียอะไรทั้งนั้น <laughs> ครับผมก็เล่นกีตาร์เป็นนี่แหละอยากมาแบบตีกีตาร์ร้องเพลงให้ฟัง ก็จริงๆซื้อไมค์มาแล้วแล้วก็ ล่าสุดเพิ่งอัดเขาเรียกว่าอัดทำงานนี่แหละครับหนึ่งอย่างไปแบบรู้สึกว่ากลับมามีไฟเรื่องการทำเพลงแล้วแล้วก็ อยากจะปล่อยหลายๆผลงานเลยมันต้องรอในแต่ละเพลงที่มันต้องมี process หลายๆอย่างครับอาจจะแบบไม่ อาจจะไม่ได้ทันใจหน่อยแต่ก็รอหน่อยนะครับใช่ ใช่มันเจาะมาถ่ายแบบหลายๆอย่างพร้อมๆกันด้วยครับ แล้วหรอโอเคครับโอ้คุณตาคุณยายสวัสดีครับ บ๊ายบายกลับดีๆนะครับผมน่ารักมากเลยนะครับ อะไรนะ บ้านมีลูกสะใภ้ยังก็เธอไง แล้วมีใครต้องรีบกลับไหมครับมีใครต้องรีบแบบ
อยู่ได้ตีสอง
เราใช่ไหมเราต้องรีบกลับใช่ไหมเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตกเครื่องใช่ไหม <laughs> ไปส่งเหรอส่งกรุงเทพ อะไรนะครับได้เลยครับผมพักผ่อนเยอะอยู่แล้วครับไม่ต้องอ๋อกินแล้วหน้าแดงน่าจะเขินคนที่กินด้วยครับผม ไม่ได้เลย อะไรนะครับ ฮัลโหลโนอึน ฮัลโหลว่าไงเพื่อนโอ้ยโอ้ นี่ถ้าสมมุติว่าแบบ ปาร์ตี้กับเพื่อนใช่ไหมอยู่กับโนอึนนี่โนอึนชิงตัวแดงไปก่อนแล้วนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ไม่ได้รู้สึกว่ากึ่มๆนะแต่รู้สึกเขิน เพราะว่าผมมาชอบหยอดเขาเอ้ย หยอดไม่พอแกล้งกันเขาแบบบ้าไอ้ท่าของเขาบ้าน่ะ อะไรนะไม่ชิง ไม่ชิงไม่ชิงเดี๋ยวรอเอาเลย อะไรอ่ะ สมองไหลโอ๊ย โกยโกย เก็บจมูกเก็บจมูก โอ้ ขอบคุณนะครับวันนี้ซื้อกางเกงยีนกันหรือยัง ผมอยากเดินลงไปช็อปมากเลย แต่ว่า กลัวจะตกเครื่องครับ <laughs> โอเคครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ขอนแก่นน่ารักมาก ขอบคุณนะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะ